สวัสดีนะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะคะ แนวทางของหวยลาว ในรอบนี้นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้แล้วที่จะลงให้ ก็จะเป็นชุดสองตัวบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดสองตัวบนของงวดวันที่สามสิงหาคมนะคะ คัดสูตรมาให้เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นแนวทางของตัวเลขการคำนวณจากสูตรหวยนะคะสำหรับช่องเราที่เป็นแนวทางนี้อยู่ โดยสูตรแรกนะคะ เราจะใช้ที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยห้า สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง หลักสิบ บวกด้วยหกนะคะ ถ้าจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม แสดงว่าชุดนี้จะเป็นการคำนวณย้อนหลังสามงวดนะคะ สามงวดสถิติกำลังดีนะคะ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็เดินกลางๆนะคะ มีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้อีกมากนะคะ ถ้าสถิติมันเดินดีๆ อย่างแบบห้างวดไปแล้ว อย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะหลุดสูงนะคะ สามงวดสี่งวดนี่กำลังสวยเลย อ่ะ สูตรดูกันไปแล้วนะคะ เห็นสูตรกันไปแล้วเราก็มาดูแนวทางการคำนวณว่าตัวเลขชุดนี้คำนวณออกมาแล้วจะได้เลขอะไร สูตรแรกเราใช้หลักหมื่นคูณด้วยสองนะคะ สูตรอยู่ด้านซ้ายมือ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกที่หลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยห้า สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นรอบนี้คือเลขเจ็ด หลักพันคูณสอง หลักพันคือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ หลักสิบเป็นศูนย์นะคะ บวกด้วยหก เจ็ดบวกด้วยสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะคะ ก็ได้เป็นเลขเจ็ดตัวท้าย สองตัวที่เราคำนวณออกมาก็คือสี่กับเจ็ด วันที่ยี่สิบสามเนี่ย สองตัวบนนะคะ อ่ะ สองตัวบนนะคะ ออกเป็นเจ็ด สี่ นะ ก็จะมีสองตัวนั้นมา แต่ว่ารอบนี้รอบแรกเนี่ย งวดแรกเลยเนี่ย ไม่ตรงตำแหน่งนะคะ ยังไม่ตรง งวดที่สอง หลักหมื่นนะคะคือเลขเจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่ หลักพันก็เป็นเลขเจ็ด หลักร้อยรอบนี้คือเลขหก บวกด้วยสิบ หลักสิบนะคะไม่ใช่เลขสิบแล้วก็ บวกด้วยห้าคงที่ สี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด เจ็ด บวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกับห้าเป็น เก้า ตัวแรกนะคะตัวที่สองใช้หลักหมื่นคือเลขเจ็ด หลักพันคูณสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หลักสิบรอบนี้ก็เป็นเจ็ด บวกด้วยหกคงที่นะคะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกกับเจ็ด เป็นสิบแปด ใช้แปดนะคะตัวท้ายคือเลขแปดบวกกับหกเป็นสิบสี่ ได้ตัวเลขเก้าสี่ เห็นแล้วนะคะผลออกเป็นเก้าสี่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดออกเป็นหกสอง เก้าสี่ สองตัวบนคือเลขเก้ากับสี่นะคะงวดที่สองเนี่ยที่เราคำนวณออกมาเนี่ยตรงตามหลักแล้ว งวดที่สามนะคะหลักหมื่นคือเลขเก้า เก้า สองเป็นสิบแปด หลักพันคือเลขหก หลักร้อยคือเลขสอง หลักสิบคือเก้า บวกด้วยห้า ใช้แปดบวกหก ได้สิบสี่ สี่บวกกับสองได้หก หกบวกกับเก้าได้สิบห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคือเลขเก้า หลักพันคูณสอง หกคูณสองเป็นสิบสอง หลักสิบคือเก้า บวกด้วยหกคงที่นะคะ ใช้เก้าบวกกับสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ตัวเลขที่คำนวณออกมาแล้วคือเลขศูนย์หก วันที่สามสิบเนี่ยผลผลเนี่ยออกเป็นหก หก ศูนย์ หกนะคะสองตัวบนออกเป็นศูนย์หกนะรอบนี้ตรงเป็นที่ศูนย์หกตรงเลย มาดูงวดต่อไปนะคะวันที่สามสิบ หลักหมื่นเนี่ยคือเลขห้า ห้า สองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ หลักพันนะคะ หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยห้า หกบวกหกเป็น สิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เลขเจ็ดนะคะตัวที่สองเนี่ยใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมก็คือเลขห้าหลักพันคูณสอง หก สองเป็นสิบสองหลักสิบคือศูนย์บวกด้วยหกคงที่ห้าบวกกับสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะคะเป็นตัวเลขชุดเดียวที่เราคำนวณออกมาคือเลขเจ็ดสามกลับด้วยนะคะสามเจ็ดถึงแม้ว่าสองงวดก่อนหน้านี้จะตรงที่เก้าสี่แล้วก็อันนี้ศูนย์หกแต่งวดแรกมันคือสี่เจ็ดนะคำนวณได้สี่เจ็ดแต่ผลออกเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสูตรนี้งวดนี้เนี่ยมันเป็นเลขชุดเดียวนะคะมันเป็นเลขตัวเดียวเพราะฉะนั้นกลับด้วยเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะคะถ้าโชคดีเป็นของเรานะคะสูตรนี้ตรงตัวที่เจ็ดสามก็ได้ไปนะคะแต่ถ้าเกิดคุณลืมสามเจ็ดตัวกลับก็จะเสียดายนะคะเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับวันที่สามสิงหาคมนะคะสองตัวบนชุดเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วสวัสดีค่ะ